เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะ ทั้งเนื้อทั้งตัวถึงพื้นเท้าของเรานะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรา ตึงเกร็ง ผ่อนคลายให้หมด แล้วเราก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ แล้วเราก็นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบุญบารมีเรื่อยมา ตั้งแต่บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ ในทุกๆบุญ ในบุญญกริยาวัตถุ10 ประการก็ดี บารมี10 ทัศก็ดีนะ ให้มารวม กับบุญในปัจจุบันนี้ เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7กลม ครอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือใสเหมือนน้ำใสๆหรือใสเหมือนกระจก คันช่องที่เราส่องเงาหน้านะจ๊ะ ให้ใส หรือใสเกินกว่านั้น ใส ในใส สว่างก็ให้เหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ไม่เคืองตาไม่แสบตาไม่จ้าตา ใสใส บริสุทธิ์ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของเรานะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆประคองใจ ให้หยุด ในหยุดนิ่ง ในนิ่งเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญนั่นน่ะ ไม่ว่าเราจะนึกได้ขนาดไหนก็ตาม ให้ใจใสๆ เบาๆสบายๆผ่อนคลาย ให้ใจใสๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย หยุดนิ่งอย่างนั้นเรื่อยไปเลย โดยทำความรู้สึกว่าดวงบุญ ขยายออกไป พร้อมกับร่างกายเรา ขยายออกไป ทำความรู้สึกอย่างนั้นไปก่อน เมื่อใจเรายัง หยุดไม่สนิทสมบูรณ์ ใจเป็นธาตุสำเร็จ นึกอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้น ส่วนการเห็นด้วยใจนั้น จะเห็นต่อเมื่อ ใจ หยุดนิ่งแล้วได้สนิท คือหลุดจากความคิดสับสน ตกตะกอนตกผลึกนั่น หรือตกศูนย์ ถึงจะเห็นได้ ชัดเจน แต่ถึงอย่างไรเมื่อใจเรานึกถึงบุญ ดวงบุญก็บังเกิดขึ้น ต่างแต่ว่าเป็นแค่เพียงความรู้สึกว่ามีอยู่เท่านั้นแหละ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ นึกอย่างนั้นไปก่อน ส่วนผู้ที่ ใจหยุดนิ่งได้สนิท ติดอยู่ตรงกลาง กลางกายฐานที่7ได้สมบูรณ์ก็จะเห็นดวงใสๆ เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้น หรือ เกินไปกว่านั้นคือ ยิ่งกว่าลืมตาเห็น เพราะใจเราหยุดที่สนิท จะเห็นดวงใส อย่างนี้ก็ง่าย พอใจเราหยุดได้สนิทแล้ว หลุดจากความสับสนวุ่นวายในเรื่องหยาบ เรื่องคนสัตว์สิ่งของ พันธนาการของชีวิตอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็จะเห็นชัด จากความรู้สึกก็จะเป็น ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เมื่อใจเราหลุดพ้นจากความมืด ในใจ หรือที่เราเคยได้ยินว่านิวรณ์นั่นแหละ ที่ใจวนเวียนอยู่กับเรื่อง กามฉันทะ ความโกรธความพยาบาทบ้าง ความสงสัย ความฟุ้ง ง่วงเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น หลุดมาก็เห็นชัดเลย ถ้าใครเข้าถึง กายธรรม เราก็จะเห็นองค์พระ ธรรมกายที่ใสใส เกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี อยู่บนจอมกระหม่อมของท่านซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ เป็นจอมกระหม่อมที่สมบูรณ์ ต่างจากจอมกระหม่อมของมนุษย์ที่ ไม่สมบูรณ์ แล้วก็ มีเส้นประสบเส้นผม ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ เรียงรายอย่างเป็นระเบียบทีเดียว อยู่บนพระวรกาย ที่สวยงามมาก สวยกว่าผู้หญิงงามกว่าผู้ชาย สวยงามกว่ากายทิพย์พรหมรูปพรหม งามไม่มีทิฏฐิ อยู่ในอริยบทสมาธิ กายภายในจะอยู่ในอริยบทสมาธิ แล้วก็ใส บริสุทธิ์ ใสเกินใสเกินกว่า ความใสใดๆเช่นใสกว่าเพชร จึงเป็นรัตนะอันสูงสุด เกินกว่ารัตนะใดๆในโลกนี้โลกอื่น ในสวรรค์พรหมหรืออรูปพรหม สวยงามกว่าเพราะมีรัศมีสว่างไสว อยู่ในอริยบทสมาธิ เราจะเห็นท่าได้เมื่อใจเราหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายเนี่ย ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับกลางกายของท่าน ซึ่งมาซ้อนกันได้สนิท จะเห็นได้ทุกทิศทุกทางเลย รอบทิศ เราทำแค่ นิ่งในนิ่ง นิ่ง นุ่ม เบาๆ สบายๆ นิ่ง นุ่ม เบาสบาย อย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องไปทำอะไร ทำง่ายๆ เพราะความจริงมันก็ง่ายๆอย่างนี้ แต่เราเข้าใจว่ามันยาก เราก็เลยทำยากๆ เพราะคุ้นเคยกับโลกภายนอกที่ ก็จะได้อะไรมามันก็ต้อง ต่อสู้ดิ้นรน ยากลำบาก ต้องมีแรงกดดันอะไรต่างๆนั้น แต่ ทรัพย์ภายในหรือที่เรา รู้จัก คุ้นเคยว่าอริยทรัพย์ ซึ่งแปลว่าเครื่องปลื้มใจ ของพระอริยเจ้า เมื่อโลกิยทรัพย์ก็เป็นเครื่องปลื้มใจสำหรับ ชาวโลก มีแล้วมันปลื้ม อิ่มอกอิ่มใจ ว่าปลอดภัยในชีวิต ถ้าพระอริยเจ้า ท่านยกระดับชีวิตเลื่อนไปอีกระดับ ที่ลึกไปกว่านั้น ท่านปลื้มยิ่งกว่านั้นก็ไปอีกนับเท่าไม่ถ้วน เพราะความปลื้มของทรัพย์ภายนอกมีขอบเขตจำกัด และก็มี side effect มีผลข้างเคียง ที่เราจะต้องหวาดระแวง กลัวจะสูญหายด้วยภัยต่างๆแล้วก็ ไม่เคยทำให้ใจรู้สึก เต็มอิ่ม หรือพึงพอใจ อย่างสูงสุดจนกระทั่งไม่อยากได้อีก มันยังไม่เคยมี มันมีแต่ว่ามีแล้วอยากมีอีกไปเรื่อยๆแบบ ที่ ไม่ทำให้เกิดความสุขที่แท้จริง แต่ทรัพย์ของพระอริยเจ้า มันทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด ปลอดภัย จากโจรภัย ราชภัย อัคคีภัย วาตภัย ภัยต่างๆเหล่านั้น ไม่มีใครจะมาแย่งไปชิงอะไรได้ อยู่ตามลำพังก็ มีสุขได้ ไม่เหงาไม่ว้าเหวไม่เดียวดาย อบอุ่นใจปลอดภัย มีสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง แบบไม่ต้องพึ่งพิงหรือพึ่งพาสิ่งใด เป็นตัวของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ จะพึงพอใจกับหยุดกับนิ่งอย่างเดียว เพราะเพียงแค่นี้ก็ ทำให้สมปรารถนาไปวันต่อวัน จนกระทั่งไม่ปรารถนาสิ่งอื่น เราเห็นว่าสิ่งอื่นไม่ใช่เป็นแก่นสาร ไม่เกิดประโยชน์ แถมมีโทษเจืออยู่ในนั้น และก็จะได้มาก็ยาก แต่ทรัพย์ภายใน ได้โดยวิธีง่ายๆแต่มันยากเหมือนเส้นผมบังภูเขากัน เพราะเราไม่เคยคิดว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ ในตัว จะได้โดยวิธีการง่ายๆ เราคุ้นกับสิ่งที่ได้มาได้ยาก โลกภายนอกกับภายในมันกลับตลปัดกันอย่างเนี้ย มันสวนทางกัน ปรากฏว่าสิ่งที่เราปรารถนา กลับอยู่ในตัวเรา แต่เราเข้าใจผิด ว่ามันอยู่ข้างนอก เพราะมันมีสิ่งที่ทำให้ เราเข้าใจผิดอย่างนั้นเป็นฉากหลัง บังคับอยู่ มันลอยมาอยู่ตรงกลาง ไส้กลางเรา เหมือนไส้ดินสอกันเลย สมมติร่างกายเราเป็นดินสอ ไส้ดินสอเนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันลอยเข้ามาอย่างนั้น อยู่ตรงกลาง แล้วมีอิทธิพล ที่ทำให้ เราไม่รู้ ว่าตัวเองยังไม่รู้ เข้าใจผิดว่าตัวเองรู้แล้ว เลยไม่ขวนขวาย หาความรู้ที่แท้จริง หรือหาสาระแก่นสารของชีวิตที่แท้จริง เข้าใจผิด หลงผิดรู้ผิด ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ มันลอยอยู่ตรงนั้นแหละ เราจะสาวไป ตามสิ่งที่ลอยกันมาเราจะเห็นว่า ก็ยังมีฉากหลังในฉากหลังที่ ซ้อนๆอยู่เยอะแยะ มากมาย ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้น เทวดาก็โดนอย่างนี้เหมือนกัน พรหมรูปพรหมโดนหมด โดนหมด เพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยกว่าจะมา รู้แจ้งเห็นแจ้งตรงนี้ได้ก็ ต้องมีบุญบารมีมากๆมีมากเพราะสั่งสมมาก อย่างต่อเนื่อง มากในระดับที่ เกิด ธรรมจักขุญาณทัศนะ เมื่อใจหยุดนิ่งเพราะสั่งสมความหยุดนิ่งมาตลอด คือปลดปล่อยทรัพย์ภายนอกแสวงหาทรัพย์ภายในอย่างนี้มาตลอดทุกชาติทุกชาติ ตั้งแต่บารมียังอ่อนๆอยู่ กระทั่งมาบารมีแก่ๆสั่งสม ถึงจุดที่เขากันไม่อยู่ ความสว่างมันเกิดขึ้น ด้วยใจที่หยุดนิ่งที่ไม่ต้องการอะไรแล้ว ปล่อยวางหมดแม้ชีวิต อะไรจะมาเกินชีวิตจะเป็นไม่มีแล้ว มันเป็นที่สุดของมนุษย์ เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของมนุษย์ลมหายใจเนี่ย คือชีวิต เมื่อ ไม่เอาอยากได้สิ่งที่ดีกว่านี้ ก็ต้องปล่อยอย่างหนึ่ง จะไปเหยียบเรือสองแคมไม่ได้ ต้องปล่อยไปสักลำถึงจะขึ้นอีกลำได้ ปล่อย เรือผุผุพังๆ เข้าไปหา เรือหรือเรือนที่มั่นคง เป็นนิรันดร ใจก็หลุด แล้วก็เห็นมาตามลำดับอย่างที่ เคยถ่ายทอดให้ฟังนั่นแหละกระทั่งเขาถึงกายธรรม ถึงตรงนี้ แล้วท่านก็มองเห็น มันลอยยังไง บังคับยังไง ก็เอาบารมี30ทัศน์สู้กัน ให้หยุดกันนิ่ง นิ่งหยุดกันนิ่งอย่างเดียวเลย เป็นที่รวมประชุมของบารมี30ทัศ ก็จะขับเคลื่อนให้หลุด จากที่เขาบังคับแล้วก็พ้นไปเลย หลุดแล้วก็พ้น เข้าถึงกายธรรมอรหัตผลอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนั้น แล้วแต่ก็มองเห็นว่ามนุษย์ทุกคนก็เจออย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ที่เหมือนไส้อุปมาเหมือนไส้ดินสอ ก็คืออวิชชา ความไม่รู้ ที่ยังมีจากหลังก็ส่งมานะ บังคับให้สร้างบ้านสร้างเรือนคืออัตภาพนี้ เกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆเจ็บบ่อยๆตายบ่อยๆทุกข์บ่อยๆไม่รู้บ่อยๆไปอบายบ่อยๆไปสุคติ บ้าง บ่อยบ้างไม่บ่อยมั่ง หลับกันไปอย่างนั้น วนไปเวียนมาเขาเรียกว่า อยู่ในวัฏฏะ ความวน คือวนไปเกิดเป็นโน่นเป็นนี่เพราะ ไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะ ไอ้ที่ไม่รู้เพราะว่ามันไม่เห็นแจ้ง จึงไม่รู้แจ้ง ไม่เห็นแจ้งเพราะมันมืด หลับตาแล้วมันมืด แล้วก็ถูก ขอร้อยบังคับ ตรึงไปติดในสิ่งที่ไม่ใช่ ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์คนสัตว์สิ่งของ สิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิต อำนาจวาสนาอะไรต่างๆเหล่านั้น ไปติดกันไปก็ไปเพลินกันไปอย่างนั้น ไปเพลินแก้ปัญหาสมหวังผิดหวังอะไรต่างๆเหล่านั้นคละเคล้ากันไป ไปเพลินกันไปอยู่อย่างนั้น นี่ก็ตรึงไปติดตรงนั้น แล้วก็ให้ลืม ตำแหน่งที่สำคัญ คือฐานที่เจ็ด เรื่องราวที่สำคัญ คือเป้าหมายของชีวิต อะไรต่างๆเหล่านี้ บังคับ ก็จะรู้ได้ก็ต้อง มีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สร้างบารมีด้วยตัวเอง สอนแต่ตัวเองไม่สอนใครอย่างเช่นพระปัจเจกพุทธเจ้า จะสร้างบารมีในระดับนักเรียนเป็นสาวก เป็นพระอรหันต์อย่างนี้ ก็ สามารถรองรับความรู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเทศสอนได้ ทำตามได้ แล้วก็หลุด พ้นไปกับพระองค์ เพราะฉะนั้นหยุดนี่ จึงเป็นตัวสำเร็จสำคัญมาก ชีวิตคือการหยุดนิ่ง การเข้ากลาง ไปหาแก่นของ ชีวิตซึ่งอยู่ภายใน แก่นของต้นไม้ อยู่ภายใน นี่เป็นแก่นของชีวิต อยู่ในกลางของกลาง เพราะนั้นหยุดเนี่ยสำคัญหยุดนิ่งอย่างเดียว จะเปลี่ยนจากภาวะผู้ไม่รู้มาเป็นผู้รู้ได้ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย จึงเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ซึ่งเราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ ดังนั้น ดวงใส ที่เราตรึกอยู่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงใจให้มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ ใจของเราเนี่ยเป็นธาตุสำเร็จ ถ้าเรานึกถึงสิ่งที่ บริสุทธิ์ ใจก็จะพลอยบริสุทธิ์ผ่องใส ไปด้วย ถ้านึกถึงสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ใจมันก็จะหมอง ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาในใจ ใจจึงเป็นธาตุสำเร็จ สำเร็จด้วยใจนึกคิดอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังนึกถึงสิ่งที่ ใสๆความดีของเรา ที่จะทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ ใจของเราก็จะพลอยบริสุทธิ์ ไปด้วย เมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วน ก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน คือใจจะตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน แล้วลอยขึ้นมาเป็นดวง ดวง ใสๆ คล้ายกับบริกรรมนิมิตที่เรากำหนดเป็นดวง แต่ว่ามาพร้อมกับความสุขสดชื่นเบิกบาน ที่จะเกิดขึ้นในใจของเรานะจ๊ะ เพราะนั้นเราก็ ประคองใจกันไปเรื่อยๆ ให้หยุดให้นิ่งให้ถูกส่วน แม้จุดเริ่มต้นเราจะนึกถึง ดวงใสๆไม่ชัดเจนก็ตาม ก็ให้ประคองเท่าที่เราจะประคองใจได้ ให้ต่อเนื่องกันไป อย่างนี้นะจ๊ะ